สภาพอากาศสุดท้าทายกับปฏิบัติการสุดเร่งด่วน สิบสอง ชั่วโมง ก่อนงานบุญครั้งประวัติศาสตร์ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปีเมืองโคราช ตักบาตรพระ หนึ่งหมื่น รูป ฝ่ายต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทั้งภาครัฐและเอกชน ที่จะมาร่วมงานนับร้อย ทำงานกันยังไงบ้าง ปีนี้ตามมาดูกับตาเลยค่ะ ทีมงานต้องลุยทั้งฝนทั้งหนาว ด้วยเวลาที่นับถอยหลัง ในภารกิจที่ไม่มีคำว่าล้มเหลว เพราะประวัติศาสตร์กำลังจะถูกจารึกอีกครั้ง ฟ้าครึ้มฝนตก อากาศหนาวเย็น แทบไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่า นี่คือโคราช เมื่อวันก่อนยังร้อนอบอ้าวจนแทบละลาย แต่สภาพอากาศที่ไม่เป็นใจ กลับเป็นบททดสอบแรกของทีมงานฝ่ายต้อนรับ งานทำบุญใหญ่ กลางมหานครโคราชนี้ค่ะฝนตกแบบนี้ทีมงานก็เริ่มกังวลเล็กน้อยนะคะ แต่ไม่มีคำว่าถอย เมื่อไม่สามารถใช้พื้นที่ลานย่าโมเตรียมงานได้ในเวลานี้ ทีมงานจึงเปลี่ยนแผนฉุกเฉิน อาศัยล็อบบี้โรงแรม ที่ใจดีเอื้อเฟื้อสถานที่ให้ตั้งแต่บ่ายยันข้ามเที่ยงคืนเลยค่ะ จัดเตรียมป้ายทะเบียน ป้ายติดที่นั่ง นี่ยังไม่หนักนะคะ แต่ข้อมูลนี่สิคะ เยอะมากในขณะที่บางส่วนกำลังทำข้อมูลรายชื่อ บางส่วนก็กำลังทำป้ายหมายเลขติดพื้นที่นั่ง ทุกคนทำงานกันอย่างรวดเร็วและมีความสุขค่ะ เพราะรู้ว่าทุกชิ้นส่วนเล็กๆที่พวกเขาทำจะประกอบกันเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ ฝนซาแล้วค่ะ ถึงเวลาลุยกันต่อ ตัวแทนทีมงานออกไปสำรวจพื้นที่จริง ทั้งที่นั่ง และบูธลงทะเบียนที่ต้องจัดภายใต้ฟ้าที่ยังเต็มไปด้วยไอฝนเย็นๆประชุมรอบสุดท้ายก่อนวันงานกำลังเริ่มขึ้น ทีมพิธีกรรม พิธีกร ทีมต้อนรับ และลงทะเบียนคณะเจ้าภาพ แขกผู้มีเกียรติ ทุกส่วนงานมารวมตัวกันอีกครั้งค่ะ ทุกคนกำลังโฟกัส ทุ่มเทกับการประชุมระดับสิบเลยค่ะ หลังจากประชุมเสร็จ ทีมงานกระจายตัวทำงานทันที บางคนช่วยกันติดป้าย บางคนติดหมายเลขเก้าอี้ตามผัง บางส่วนก็ยกเก้าอี้เองเลยค่ะงานนี้ต้องทั้งใจดีมีคุณภาพ แถมร่างกายต้องสตรองด้วยนะคะ โซนหน้าเวทีจัดเป็นพิเศษ เพราะต้องรองรับคณะเจ้าภาพ และแขกผู้มีเกียรตินับร้อยท่าน ทุกคนวัดระยะอย่างละเอียด และเทคนิคกันน้ำค้างที่ไม่มีใครเหมือน เจ๋งไปเลยค่ะ คลุมเก้าอี้ด้วยถุงพลาสติกไว้ตั้งแต่คืนนี้ พอเช้ามืดวันรุ่งขึ้น ก็แค่ดึงออก รับรองเก้าอี้แห้งสนิทนั่งสบายแน่นอน มาที่โซนพื้นที่ตักบาตรกันค่ะ ทีมงานชุดขนกล่องตักบาตรช่วยกันขนกล่องมาเรียงแบบจัดเต็ม ก่อนที่ของจะมาถึงก็มีอีกทีมที่แพ็คข้าวสารอาหารแห้งใส่กล่องอย่างประณีตเตรียมไว้ให้ก่อนหน้านี้เลยนะคะ บอกเลยค่ะว่างานนี้ละเอียดมาก เวลาดึกมากแล้ว ใกล้เที่ยงคืนแล้วค่ะ แทนที่จะเห็นทีมงานหน้าเซ็ง ที่นี่กลับมีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ทำไมเที่ยงคืนแล้วทุกคนยังสดใสเหมือนเพิ่งตื่นนอนตอนเที่ยงวันเลยนะคะทีมงานยังคงช่วยกันไม่หยุดเช็ดโต๊ะญี่ปุ่นเช็ดฝากล่องอาหารใส่บาตรและจัดวางทุกอย่างให้เรียบร้อยทีมยกกล่องลงพื้นที่ก็จัดแจงวางตามหมายเลขที่กำหนดไม่มีมั่วไม่มีพลาดแน่นอนค่ะเวลาผ่านไปเร็วแบบติดสปีดตอนนี้เวลาตีหนึ่งกว่าแล้วค่ะเมื่องานเสร็จสิ้นทุกคนต่างก็ดีใจมากๆเลยนะคะงานบุญใหญ่แบบนี้ต้องมีทีมเวิร์กจริงๆแม้จะเหนื่อยแต่ดวงตาทุกคู่ก็เปล่งประกายแห่งความสุขค่ะแม้จะนอนน้อยแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงเพราะต้องพร้อมปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่ตีสี่เพื่อมาเตรียมทุกอย่างให้พร้อม ช่วงเวลาสำคัญคือตอนที่แขกมาถึงค่ะทีมงานทุกคนต้องพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีก็มีเพียงรอยยิ้มและความปลื้มปิติที่ได้มีส่วนร่วมในงานบุญใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์นี้ที่จะอยู่ในใจของทีมงานทุกคนตลอดกาลนานนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเบื้องหลังที่คุณอาจไม่เคยเห็นนะคะเมอริตแลนด์แดนบุญนำภาพความประทับใจมาฝากให้ทุกท่านได้ประทับใจด้วยกันค่ะและอย่าลืมนะคะปีหน้าทางเมืองโคราชจะจัดพิธีทำบุญฉลองเมืองตักบาตรพระหนึ่งหมื่นรูปอีกครั้งในวันอาทิตย์ที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีเช่นเดิมค่ะเตรียมตัวไปร่วมทำบุญใหญ่กันนะคะเพราะบุญนี้มีอานิสงส์มากอย่างแรกเลยค่ะเราจะได้สั่งสมมหากุศลอันยิ่งใหญ่จากการถวายทานแด่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่นับหมื่นรูปเลยนะคะผู้ให้อาหารชื่อว่าเป็นผู้ให้กำลังเป็นเรี่ยวแรงและกำลังใจให้กับพระภิกษุสามเณรได้ดำรงชีวิตอยู่เพื่อสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาต่อไป ได้ทานน้ำใจอันยิ่งใหญ่แด่พระภิกษุผู้ประสบภัยในสี่จังหวัดชายแดนใต้และผู้ประสบเหตุเพศภัยต่างๆกดติดตามเมอริตแลนด์แดนบุญไว้เลยนะคะแล้วพบกันใหม่กับเรื่องราวดีๆในคลิปหน้าที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกท่านอย่างแน่นอนค่ะชีวิตที่ดีเริ่มต้นจากใจที่ดีขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆมีความสุขกับทุกช่วงเวลาของชีวิตค่ะ